การเป็นตัวแทน AIA เนี่ยเรามี iPad
นี่นี่นี่
เครื่องเดียวเราทำงานที่ไหนก็ได้ process ที่ลูกค้ากำลังอยู่เนี่ยเราจะติดตามได้ตลอดว่าลูกค้าอยู่
อ่า
process ไหน
เวลาทำงานเนี่ย มันก็ต้องมีเครื่องมือนะมี tools ที่ใช้ในการทำงาน งานขายของ AIA เขาทำเครื่องไม้เครื่องมือมารองรับให้เราทำงานสะดวกค่อนข้างมากนะ
ใช่
อยากให้ปันปันพูดถึงเครื่องมือหน่อยว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้าง
เครื่องมือเดียวเลยคือ iPad <laughs> ก็คือการเป็นตัวแทน
iPad
AIA เนี่ยเรามี iPad
นี่นี่นี่
เครื่องเดียวเราทำงานที่ไหนก็ได้
อ่า
ก็คือถ้าลูกค้าไม่ได้สะดวกที่ให้เราเข้าไปพบเนี่ยเราก็นัดคุยลูกค้าออนไลน์ได้
อืม อ่า
ถ้าลูกค้าสะดวกก็นัดไปเจอกันได้ ทุกอย่างจบใน iPad การสมัครประกันการดูแลลูกค้าส่งเรื่องทุกอย่างทำใน iPad ได้เลย
อืม อืม
ก็คือจะมีแค่ไม่กี่เคสที่ต้องมีเอกสารตัวจริงเนาะเช่นอาจจะเป็นเคสที่ต้องไปขอประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลแล้วเป็นกระดาษอันนั้นก็ว่ากันไป
อืม อืม
แล้วก็มีทีมเลขาดูแลเรื่องเอกสารเนาะแต่งานทุกอย่างเนี่ยครบ
อืม อ่า
loop ได้ด้วย iPad ทั้งการเจอลูกค้าคุยลูกค้าทั้งเรื่องการเสนอขาย
อืม
ขั้นตอนการสมัครประกันรวมถึงบริการหลังการขาย
อืม
นะครับมีหลายแอปให้ใช้เลย
แสดงว่าใน iPad เนี่ยมันมีหลายแอปของ AIA เนาะซึ่งแยกเป็นงานแต่ละประเภท
ใช่
อย่างตอนแรกสมมุติว่าเราไปเจอลูกค้าอยากจะให้เราเสนอเรื่องประกัน ไม่ว่าประกันสุขภาพประกันทุนประกันชีวิต หรือว่าประกันเรื่องของโรคร้ายแรงอะไรต่างๆ ก็จะมีตัวแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Unit Life
อ่าใช่
Unit Life นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันที่นำเสนอแบบประกันทั่วๆไปที่ไม่ใช่ Unit Link
ใช่
แล้วก็จะมี Unit Link อีกตัวหนึ่งชื่อคล้ายๆกัน
อ่า คือคล้ายกัน
ก็จะเป็นแบบไหน
ตัวนี้ เป็นตัวเอาไว้สำหรับเสนอแบบประกันควบการลงทุนหรือ Unit Link นะครับทำออกมาง่ายเลยทำให้ลูกค้าดูง่ายเข้าใจง่าย
อ่า อืม
เพราะว่าการอธิบาย
อืม
Unit Link เนี่ยถ้าเราอธิบายเฉยๆไม่มีสื่อประกอบเลยเนี่ยเข้าใจยากมาก แต่เมื่อมีแอปตัวนี้ช่วยเนี่ยเข้าใจง่ายมาก
อ่า อืม
นะครับ
พอขายเสร็จแล้วสมมติลูกค้าตกลงจะซื้อแล้วจากนั้นก็จะไปถึงแอปที่เรียกว่า iPost Plus
อ่าใช่
iPost Plus นี่เป็นแอปที่สำหรับการกรอกข้อมูลในการสมัครเดิมทีเนี่ยตัวแทนยุคก่อนๆเนี่ยก็จะใช้กระดาษนะใช้กระดาษ
อ่าผมไม่ทันละอย่างนั้น
ไม่ทันใช่ไหมพี่ยังทันอยู่ตอนนั้น
<laughs>
ตอนนั้นเอกสารเยอะมากเยอะมากแต่พอมาเป็น iPost Plus ใน iPad เนี่ยกรอกข้อมูลใน iPad เลย นะแล้วก็ลูกค้าเซ็นใน iPad เลย
ใช่
ลูกค้าจะสบายใจว่าข้อมูลนี้ถูกส่งตรงเข้าบริษัทแน่นอน
อ่าใช่
แล้วจากนั้นพอเวลาจ่ายเบี้ยประกัน ก็จาก iPost Plus เนี่ยลิงก์เข้าไปในระบบจ่ายเงินเลย
ใช่
จ่ายเป็นบัตรเครดิต จ่ายเป็น online banking นะสแกน
ใช่
QR code ลูกค้าเขาจะมั่นใจอีกว่าเงินเบี้ยประกันที่เขาจ่าย ส่งตรงถึงบริษัทแน่นอน
ใช่แล้วก็ลดความเสี่ยงเนาะตัวแทนไม่ต้องถือเงินสดของลูกค้าเลย
ใช่พี่ก็สบายใจนะเพราะอย่างแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนพี่ก็มีขายอย่างคือบางเคสเนี่ยมันก็เป็นเคสที่เบี้ยประกันค่อนข้างเยอะ
ใช่ อืม
6 หลัก 7 หลักอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยสบายใจเคยมีนะที่ถือเบี้ยประกัน7หลักแล้วเอาเข้าบริษัท อันนั้นเนี่ยคือไม่แวะบ้านเลยไม่แวะที่ไหนเลยตรงเข้าบริษัทอย่างเดียวเลยกลัวมันหายแต่ตอนนี้เราสบายใจได้เราก็สบายใจลูกค้าก็สบายใจนะครับแล้วหลังจากนั้นพอเรากรมธรรม์อนุมัติแล้วเรียบร้อย ถึงขั้นตอน after sale แล้ว after sale เราก็จะมีอีกแอปพลิเคชันหนึ่ง
เป็นแอป iCare
เรียกว่า iCare เนี่ยอธิบายเป็นยังไง iCare
ก็เวลาลูกค้าต้องการทำอะไรก็ตามกับเกี่ยวกับกรมธรรม์เขาเนาะเปลี่ยนที่อยู่เพิ่มลดผลประโยชน์
อ่า อืม
ทำทุกอย่างเลยที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงกรมธรรม์นะเราสามารถส่งลิงก์ผ่าน
อ่า
iCare ให้ลูกค้า Verify ตัวตนแล้วก็ทำเรื่องได้เลย
อืม
หรือถ้าลูกค้าอยากให้เราเข้าไปบริการเราก็แค่เอา iPad นี่แหละไปให้ลูกค้าเซ็นต่อหน้า
อ่า
ทุกอย่างทำจบใน iCare ไม่ต้องส่งเอกสารกระดาษเลย
อืม สำเนาบัตรประชาชนก็ไม่ต้องส่ง
ใช่ถ่ายรูปเอา
ใช่ไหมถ่ายรูปเอาแล้วก็คือลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าไอเอกสารใบเนี้ยเดี๋ยวถ้ามันหลุดไปเนี่ยใครจะเอาไปกู้เงินหรือเปล่าขอสินเชื่อหรือเปล่าทำอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยแล้วจากนั้นอันนี้คือฝั่งของตัวแทนนะแล้วมาแอปพลิเคชันให้ความสะดวกของฝั่งของลูกค้า
อ่า
เราก็จะมีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า AIA Plus
อ่าใช่
นะหรือว่า AIA เครื่องหมายบวกนี่แหละ
ใช่
ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง
ก็ทำได้เกือบทุกอย่างเลยนะ
เยอะนะ
ก็คือลูกค้าเปิดแอปมาเนาะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กดใช้ด้วยอย่างให้เป็นดีลไปกินข้าวนู่นนี่นั่นได้ส่วนลดเนาะ
อ่า อ่า
มี Vitality ไว้ออกกำลังกายได้ส่วนลดเนาะ
อ่า อ่า
แล้วเรื่องกรมธรรม์เนี่ยลูกค้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์
อ่าอีเมล
หรือว่าจะดูเอกสารกรมธรรม์เนี่ยก็ทุกอย่างจบในแอป AIA Plus ได้เลย
อืม อืมลูกค้า Unit Link อยากจะสับเปลี่ยนกองหรืออยากจะเติม top up ถอนเงินก็จบใน AIA Plus ได้เลย
อ่าใช่
แล้วถ้าลูกค้าเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วไปโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลบอกว่าอันนี้ให้สำรองจ่ายไปก่อนคืออันนี้ต้องเล่าความจริงว่าบางทีมันมีเคสแบบนี้เหมือนกัน
อ่าเกิดขึ้นได้
เรื่องด้วยข้อมูลต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ครบถ้วนในการพิจารณาเคลมลูกค้าอาจจะมีการสำรองจ่ายไปบ้างรูดบัตรไปบ้างได้เอกสารเคลมมา เราก็ลูกค้าสามารถมาเคลมส่งเคลมผ่าน AIA Plus ได้เลย
อ่าใช่มีฟังก์ชันเคลมในแอปเลยถ่ายรูปส่งเคลมได้เลย
แต่ดีนะเวลาลูกค้าส่งปุ๊บเนี่ยส่งเคลมผ่าน AIA Plus ปุ๊บเนี่ยมันเด้งขึ้นมาใน LINE iMo Smart ของเราเลยคือเป็นอีกแอปหนึ่งนะ iMo Smart ของตัวแทนมันจะเด้งปุ๊บขึ้นมาเลยว่านี่มีการส่งเคลมจากลูกค้าท่านนี้แล้วนะกำลังพิจารณาอยู่แต่พอเคลมอนุมัติแล้วก็จะมีเด้งมาในอะไรนะ iMo Smart ของเรา
iMo Smart
ว่าอนุมัติแล้วนะ ขณะเดียวกันก็มีการส่ง SMS หาลูกค้าเหมือนกัน
ใช่คือลูกค้าไม่ต้องมาตามงานเราเลยทุก
อืม
process ที่ลูกค้ากำลังอยู่เนี่ยเราจะติดตามได้ตลอดว่าลูกค้าอยู่
อ่า
process ไหน
อืม เรียกได้ว่าแอปพลิเคชันที่มีใช้ในการทำงานเนี่ยครบ นะตั้งแต่การนำเสนอการกรอก
ใช่
แบบประกัน after sale เอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็มีเรื่องของการส่งเคลมแอปฝั่งลูกค้าลูกค้าสามารถทำได้เองครบถ้วนกระบวนความใน iPad ของเราเครื่องเดียวและโทรศัพท์มือถือของลูกค้าอีกหนึ่งเครื่อง
ใช่ส่งของขวัญก็ได้นะมีเดี๋ยวนี้เขามีส่ง voucher ให้ลูกค้าแล้วนะ ไปกดรับ
อ๋อ
voucher ในแอปแล้วก็เลือกส่งให้ลูกค้าได้
อ่า อ่าเราไม่ต้องส่งของขวัญทางไลน์แล้วใช่ไหมซื้อสติกเกอร์ไลน์ส่งของขวัญเออ
<laughs> ไม่เลยอันนี้ผมส่ง voucher Starbucks ให้ลูกค้าได้เลย
อ๋อโอ้โหเยี่ยมยอดถือว่าครบถ้วนกระบวนความ